สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามาดู สัตว์ประหลาดค่ะ สัตว์ประหลาดผู้ทำลายบอนสีของเจ๊ตุ่มนะคะ ดูค่ะพี่น้อง อย่างนี้เขาเรียกว่าหนอนชาเขียวใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ดูเขาดู ชัดๆนะคะพี่น้อง ลักษณะเขาจะเป็นเช่นนี้นะคะ กินจนอิ่มแล้วนะคะ บอนสีเจ๊ตุ่มกินไป 7-8 ก้านแล้ว ทั้งใบทั้งก้าน กินก้านไปอีก2ก้าน กินใบไป8ใบ นี่ตัวเล็ก พี่น้อง ดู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  เธอมาทำไร เธอมาทำไร มาทำไร มาเธอมาทำร้ายของฉัน เธอ เฮ้ย ดูพี่น้อง ไอ้เขาเรียกว่าหนอนชาเขียวใช่ไหม จะเป็นเช่นนี้ใช่ไหม ดูพี่น้อง ดูหน้าตาของเขา กินจนอิ่มตัวพองเลย ก็มาไงอ่ะ มาคืนเดียว กินของเจ๊ตุ่ม เนี่ย ดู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  เนี่ย ดู โอ้ย อะไรเนี่ย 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 ดูพี่น้อง ดูดู อย่างนี้เขาเรียกว่าหนอนชาเขียวใช่ไหม ดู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 เขาดูเขาดูเขา ดูเขา กินซะอิ่มแปร่เลย พุงกลางเลย กินบอนสีของเจ๊ตุ่มนะคะ ดูพี่น้องดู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 ไอ้ตัวเล็ก ดูตัวเล็ก ดูตัวเล็ก ดูค่ะ ดูหนอนชาเขียว อย่างนี้ใช่ไหมเขาเรียกว่าหนอนชาเขียว ดูหน้าตาของเขาด้วยค่ะ อยู่เรียงตัวกันได้ไหม อุ้ยตัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยพี่น้อง ดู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 ว้าย โอ้ยดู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 หน้าตาของเขาพี่น้องดูหน้าตาของเขาดู ดูนะเจ๊ตุ่มให้ดูหน้าตาของเขานะคะ ดูด้านนี้ของเขา ดูเขากลับตัวนะ ดูพี่น้องดูหนอนชาเขียว มากัดไอ้คนเล่าคนถ่ายคลิปอยู่ หนอนชาเขียว เคยเห็นแต่เขาเรียกว่าหนอนชาเขียวเพิ่งจะเจอนี่แล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ดูหนอนชาเขียวค่ะ โอ้ย เสียวอ่ะ น่ากลัวจัง ดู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 เอาให้เขาเรียงตัวกันเนาะ จะให้ดูเขา ดูกันชัดๆเลย เจ๊ตุ่มก็กลัวนะ ดูเขาคาย นี่ออกมา ดูกันชัดๆค่ะพี่น้อง ตัวทำลายต้นไม้เจ๊ตุ่ม ตัวทำลายบอนสีเจ๊ตุ่ม เคยเห็นกันไหมคะ เจ๊ตุ่มก็เคยเห็นแต่เขาบอกหนอนชาเขียวหนอนชาเขียวเจ๊ตุ่มก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ชัดเจนเลยแจ่มแจ๋วเลยพี่น้องดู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 มาไงดูหน้าตาเขา ดูหน้าตาเขาพี่น้องดูหน้าตาเขา ตัวเล็ก นะโผล่ปากออกมาแล้วปากยาวๆเนี่ยกำลังโผล่ออกมาแล้วเนี่ย นี่คือปากของเขานะคะ กำลังโผล่ปากออกมานะกระดึบกระดึบแล้วเอาทีนี้เอา สองตัวนี้ไม่กระดึบเหรอ น่ากลัวจังนะพี่น้อง อ่ะ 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 เริ่มกระดึบแล้ว อ่ะ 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 เริ่มกระดึบแล้ว อ่ะ ตัวนั้นก็เริ่มแล้ว ยุงก็จะมากัด เออ มากัดอะไรล่ะ ยุงก็ตัวบักใหญ่เลยทีเนี้ย กำลังดูหนอนชาเขียวอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ หนอนชาเขียวมากินต้น เขาเรียกอะไร ต้นบอนสีเจ๊ตุ่ม นะ ดูนาง ดู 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 ดูเธอ ดูเธอทำ อ่ะ ดู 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 ดูนะคะ นะ ดู ดูหนอนชาเขียวค่ะ โอ้ย ตาย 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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงค่ะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนค่ะ ตื่นเช้ามาก็รับทรัพย์ก้อนโต รับพลังงานบวก พลังงานแห่งความมั่งคั่ง พลังงานแห่งความสมบูรณ์ พลังงานแห่งความร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนนะคะ